เครื่องพิมพ์ใบเสร็จราคาประหยัดคุ้มใช้ทนที่ร้านค้าไม่ควรพลาด สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความเร็วสูงตัวนี้นะครับยี่ห้อ EasyPrint รุ่น อี เอส แปดแปดศูนย์สาม ดับเบิลยู เอ ที่รองรับการเชื่อมต่อถึง สาม แบบด้วยกันนะครับนั่นก็จะมีแบบ ยู เอส บี แบบสายแลนแล้วก็แบบ Wi-Fi เหมาะสำหรับร้านค้าร้านอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องครัวนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ต้องการความเร็วแล้วก็ความเสถียรในการพิมพ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเครื่องนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์แล้วก็โครงสร้างของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับเครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะครับ EasyPrint อี เอส แปดแปดศูนย์สาม ดับเบิลยู เอ นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับมีขนาดกระทัดรัดไม่เปลืองพื้นที่บนโต๊ะทำงานนะครับส่วนวัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส คุณภาพสูงนะครับให้ความแข็งแรงทนทานนะครับทนต่อแรงกระแทกแล้วก็ใช้งานได้ยาวนาน มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับสามารถเข้ากันได้กับทุกธุรกิจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับร้านคาเฟ่หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันที่การเชื่อมต่อนะครับก็เครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะครับก็การเชื่อมต่อแบบแรกนะครับแบบ Wi-Fi นะครับก็คือแบบไร้สายนะครับก็ข้อดีก็คือมันไม่ต้องเดินสายไฟให้มันรกโต๊ะนะครับแล้วก็เครื่องพิมพ์กับเครื่อง pos เนี่ยก็สามารถอยู่ในระยะที่ห่างกันได้ นะครับผมสามารถใช้งานได้สะดวกแบบที่สองนะครับก็คือแบบ ยู เอส บี นะครับก็คือเสียบผ่านสาย ยู เอส บี ต่อระหว่างเครื่องพิมพ์กับเครื่อง pos นะครับก็ข้อดีนะครับก็คือสามารถพิมพ์ได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรนะครับแบบที่สามนะครับก็คือการเชื่อมต่อผ่านสายแลนนะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายนะครับสามารถทำงานร่วมกันได้หลายเครื่อง ส่วนความเร็วในการพิมพ์นะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าพิมพ์เร็วมากนะครับความเร็วในการพิมพ์เนี่ยอยู่ที่สามร้อยมิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับพิมพ์ด้วยระบบความร้อนนะครับไม่ต้องใช้หมึกพิมพ์นะครับตัวอักษรที่พิมพ์ออกมาเนี่ยคมชัดอ่านง่ายนะครับแล้วก็ยังรองรับระบบตัดกระดาษอัตโนมัติด้วยนะครับหรือที่เรียกว่า Auto Cutter ที่ช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นนะครับลดปัญหากระดาษติด ส่วนสเปคกระดาษที่เครื่องนี้รองรับนะครับก็จะรองรับทั้งกระดาษความร้อนที่เป็นหน้าแคบนะครับหน้าแคบความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างเนี่ยก็จะขนาด แปดสิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่ร้านค้าทั่วไปใช้นะครับสามารถพิมพ์ได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่าย และที่สำคัญนะครับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จรุ่นนี้นะครับ EasyPrint อี เอส แปดแปดศูนย์สาม ดับเบิลยู เอ สามารถเชื่อมต่อกับระบบจัดการร้านค้า POSPOS ได้นะครับทำให้สามารถพิมพ์ใบเสร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินจากการขายสินค้านะครับใบแจ้งยอดใบสรุปยอดค่าสินค้าหรือค่าอาหารนะครับรวมถึงใบออเดอร์นะครับที่สั่งพิมพ์ออกจากตรงบริเวณห้องครัวสำหรับการใช้งานในโหมดร้านอาหารก็สามารถที่จะพิมพ์ได้หมดเลยทุกรูปแบบ นอกจากนี้นะครับฟังก์ชันเด็ดเลยที่ตัวเครื่องตัวนี้มีนะครับก็คือการแจ้งเตือนนะครับมีทั้งไฟแล้วก็เสียงแจ้งเตือนเวลาที่มีการพิมพ์เกิดขึ้นแล้วก็มีการพิมพ์แล้วไม่ได้เอากระดาษออกนะครับก็ฟังก์ชันนี้นะครับเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยที่อาจจะไปอยู่ในห้องครัวนะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยมันจะมีเสียงดังถ้ามันมีใบออเดอร์มาแล้วมันไม่มีเสียงเตือนอะไรบางทีพ่อครัวเขาไม่รู้นะครับว่ามีออเดอร์มาก็ตอนที่มีออเดอร์มาเนี่ยมันก็จะมีทั้งไฟกระพริบแล้วก็เสียงเตือนที่ค่อนข้างดังเลยนะครับสามารถรู้ได้เลยว่าออเดอร์มาแล้วนะครับก็จะช่วยให้พ่อครัวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่เร็วแรงรองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายนะครับตัวนี้ EasyPrint อี เอส แปดแปดศูนย์สาม ดับเบิลยู เอ รองรับการใช้งานร่วมกับระบบ POSPOS อย่างไม่มีสะดุดเพิ่มความสะดวกเหมาะกับร้านอาหารร้านคาเฟ่ร้านสะดวกซื้อหรือธุรกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูงสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือสั่งซื้อเครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะครับ EasyPrint อี เอส แปดแปดศูนย์สาม ดับเบิลยู เอ นะครับก็สามารถติดต่อทีมงาน POSPOS ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ